กันต่อนะฮะที่ภาคใต้ก็ยังคงมีบรรยากาศของสงกรานต์นะครับ
ใช่ค่ะแม้ว่าที่ผ่านมานะคะเพิ่งจะผ่านพ้นเหตุแผ่นดินไหวไป แต่ว่าที่ภูเก็ตนะคะบรรยากาศยังคงคึกคักนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศที่หาดป่าตองจังหวัดภูเก็ตกันค่ะยังคงคึกคักแม้ว่าจะไม่มีการปิดถนนให้เล่นน้ำแล้วก็ตามนะคะไปติดตามบรรยากาศกับคุณเพลินพิศชูเสนกันค่ะ
ขอบคุณค่ะ ล่าสุดค่ะทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็ได้มีการทำหนังสือแจ้งไปยังสำนักงานการท่องเที่ยวที่กระจายอยู่ทั้ง ยี่สิบห้า แห่งทั่วโลกนะคะ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวค่ะว่าในพื้นที่อันดามันนั้นมีความปลอดภัยและสามารถเดินทางมาท่องเที่ยวได้ตามปกติค่ะ วันนี้นักท่องเที่ยวยังคงออกมาเล่นน้ำทะเลนอนอาบแดดและทำกิจกรรมทางน้ำนะคะ อย่างเช่นขับเจ็ตสกีและกระโดดร่มบริเวณชายหาดป่าตอง ซึ่งเป็นจุดที่เรายืนรายงานสดกันอยู่ณขณะนี้อย่างคึกคักค่ะ แม้ว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาจะเหนื่อยล้าจากการเล่นสาดน้ำสงกรานต์กันถึงสว่างก็ตามค่ะ อย่างไรก็ตามเป็นที่น่าสังเกตนะคะว่ากว่าร้อยละเก้าสิบของนักท่องเที่ยวยังเป็นชาวต่างชาติ ขณะที่นักท่องเที่ยวคนไทยแทบไม่มีให้เห็นค่ะ มีผู้ประกอบการริมชายหาดนั้นออกมาตั้งร้านให้บริการแก่นักท่องเที่ยวตามปกติค่ะจากการสอบถามนักท่องเที่ยวหลายคนค่ะก็บอกว่าเดินทางเข้ามาที่ภูเก็ตตั้งแต่ช่วงก่อนสงกรานต์แล้ว และแม้ว่าจะต้องเผชิญกับเหตุการณ์แจ้งเตือนภัยสึนามิเมื่อสามวันก่อน จนต้องอพยพไปสู่ที่สูง แต่ก็จะยังคงท่องเที่ยวที่ภูเก็ตต่อไปอีก รวมถึงมีแผนจะเดินทางต่อไปยังจังหวัดใกล้เคียง อย่างเช่นจังหวัดกระบี่และจังหวัดพังงาด้วย ค่ะ
Uh, but we have been here from on and off for three months, so but this time three three days. We really like, like it. That's why we're coming back every time. <laughs>
ขณะที่ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานภูเก็ตก็เปิดเผยค่ะว่าล่าสุดทางททท.ได้ทำหนังสือแจ้งขอความร่วมมือไปยังสำนักงานที่กระจายอยู่ทั้ง ยี่สิบห้า แห่งทั่วโลกค่ะ เพื่อสร้างความเข้าใจกับนักท่องเที่ยว ว่าพื้นที่อันดามันมีระบบแจ้งเตือนภัยที่มีประสิทธิภาพ มีความปลอดภัย สามารถเข้ามาท่องเที่ยวได้ตามปกติ ส่วนนักท่องเที่ยวคนไทยคิดว่าอาจต้องใช้เวลาอีกระยะ เพื่อเรียกความเชื่อมั่นให้กลับคืนมาค่ะ นอกจากนี้ทางททท.ก็มีการแจ้งเข้ามาเพิ่มเติมนะคะว่าในวันพรุ่งนี้ค่ะจะมีนักท่องเที่ยวชาวจีนจำนวนถึง หนึ่งหมื่น คนค่ะ เดินทางเข้ามาจัดสัมมนารวมถึงท่องเที่ยวที่จังหวัดภูเก็ตด้วย ในระหว่างวันที่ สิบห้า เมษายนไปถึง สิบสี่ พฤษภาคมนี้ค่ะ ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีทางการท่องเที่ยวหลังจากที่ก่อนหน้านี้หลายคนกังวลใจว่าการประกาศแจ้งเตือนภัยสึนามินั้นจะส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวค่ะ ช่วงนี้กลับไปทางสถานีค่ะ